สวัสดีครับพี่น้องป้องปายทุกทุกท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube นาคา ชาแนลนะครับรวมไปถึงเพจนาคาวาไรตี้อินดี้ไทยแลนด์นำนะครับผมพบพ้อกับกระผมคือเก้าครับนาบ่าวนาคา นะครับ ครับสำหรับ คลิปนี้นะครับสีพาพี่น้องนะครับมาเบิง ปุ๋ยมาเบิงยานะครับที่บ่าวนาคาใส่เป็นประจำนะครับซึ่งมื้อนี้ก็สิใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยเสร็จแล้วก็สิฉีดยานำนะครับฉีดยาฆ่าแมลง หลังจากที่เก็บ ผลผลิตไปเมื่อคืนเนี่ยนะครับ เป็นรอบที่ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ สำหรับคลิปที่แล้วนะครับรอบนั้นเก็บได้อยู่2กระสอบเคิงเนาะพี่น้องเนาะนะครับแต่ว่าเมื่อคืนนี่นะครับเก็บฮอด6 ทุ่มนะครับเก็บ2คนเมื่อคืนเนี่ยนะครับ ได้6กระสอบครับพี่น้องโอ้สุดยอดนะครับผม ซึ่งกะ ผลผลิตนะครับก็เพิ่มขึ้นนะครับก็ถือว่า ดีขึ้นนะครับ และมื้อนี้นะครับก็จะได้ ทำการฉีดยาแล้วก็ใส่ปุ๋ยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวบ่าวนาคาสิให้เบิ่งนะครับว่าใส่ปุ๋ยอีหยังสูตรใดแน่นะครับแล้วก็ใส่ยาตัวใดแน่นะครับ สำหรับปุ๋ยนะครับพี่น้อง ปุ๋ย เป็นสูตรที่ใส่ สูตรเดียวกับที่ใส่รอบที่แล้วนะครับก็คือ สูตร 13 13 21 นะครับ 13 13 21 นะครับก็คือ สิลดใบลงมาแน่จักหน่อยนะครับไปเพิ่มดอกเพิ่มหน่วยนะครับก็คือเราต้องเบิ่งต้นพืชของเฮานำนะครับ ก็คือตอนนี้ใบมันอยากหลายแน่เราก็ลดเลขตัวหน้าลงนะครับนี่คือสิเข้าใจแล้วนะครับ ส่วนยานะครับที่ผมฉีดประจำนะครับ เริ่มต้นนะครับผมใช้ตัวนี้นะครับยาฆ่าหนอนฆ่าแมลงนะครับก็คือ อีมาแมกติน เบนโซเอตนะครับ ตัวนี้เป็นผง ละลายน้ำนะครับฉีดนะครับ แล้วก็มี ตัวนี้นะครับซึ่งตัวนี้มันจะใส่คู่กันนะครับ กับจัดตัวนี้กับจัดพวกหนอนแล้วกับเพลี้ยมันสิใส่คู่กันนะมันขายคู่กันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับชื่อสามัญกับ แลมด้าไซฮา โลทรินนะครับตัวนี้ แล้วก็ตัวขาเพลี้ยกับ อะซีทามิพริดนะครับตัวนี้มันสิขายคู่กันนะครับพี่น้อง ซึ่งหาซื้อได้ในเพจ Facebook นะครับผม และอีกตัวนึงนะครับตัวล่าสุดที่ยังบ่แกะเลยนะครับคือสิฉีดเมื่อแรกนี่แหละนะครับ กำจัดเพลี้ยกำจัดหนอนคือกันนะครับตัวนี้ ชื่อสามัญกับฟีโนบูคาร์บนะครับ ซึ่งทั้งเบิดนี่มันเป็นสารกำจัดแมลงนะครับ ก็คือเฮาใส่ รอบนี้ใส่ตัวนี้รอบหน้าก็ใส่ ตัวใหม่เรื่อยๆวนเวียนกันนะครับ บ่ว่าสิเป็น2หรือ3ตัวนี่นะครับ พยายามจะใส่ซ้ำๆๆแต่ตัวเก่านะครับเพราะว่า แมลงมันสิดื้อยานะครับแมลงดื้อยามันสิบ่ตายนะครับนี่คือสิเข้าใจเนาะผมไปเร็วๆแน่นิดนึงนะครับเพราะมันสิค่ำใส่ปุ๋ยบ่แล้วนะครับ ส่วน นะครับ อาหารทางใบนะครับตัว ปุ๋ยทางใบนะครับตัวนี้ผมใส่ มันเป็นชื่อของมันเลยนะครับมะเขือดกมันว่านะครับส่วนตัวสารของมันก็สิมีเป็นอะมิโนนะครับตัวนี้เป็น amino acid หนักบวกสาลายสกัดเข้มข้นนะครับซึ่งกันแล้วแต่พี่น้องที่เลือกใส่นะครับมันเป็นน้ำดำๆนะครับ ซึ่งมีมากมายหลายยี่ห้อนะครับในท้องตลาดหรือว่าในไอ้ร้านเคมีเกษตรนะครับ และก็ตัวเสริมอีกตัวหนึงนะครับเพื่อ เสริมเป็นอาหารเสริม สำหรับ พืชระยะให้ผลผลิตโดยตรงนะครับก็คือ นิวโบรอนนะครับซึ่งตัวธาตุมันก็จะเป็นธาตุพวกมีแคลเซียมพวกโบรอนนะครับซึ่งตัวนี้มันจะเป็นผงนะครับละลายน้ำฉีดพ่นทางใบนะครับ คือ2ตัวนี้นะครับที่บ่าวนาคาใส่นะครับ แต่ มันมีหลายนะครับพี่น้องแต่ว่าบ่าวนาคาใส่ตัวนี้อยู่นะครับ และอีกตัวนึงนะครับตัวนี้ก็คือ สารเสริมประสิทธิภาพหรือว่าสารจับใบตัวนี้เป็นตัวสำคัญนะครับบ่ว่าท่านที่ใส่ ฉีด พวกปุ๋ยก็ตามหรือว่าสิฉีดพวกสารกำจัดแมลงก็ตามเราต้องมีตัวนี้นะครับก็คือสารจับใบหรือว่าสารเสริมประสิทธิภาพตัวนี้มันสิไปซอยนะครับถ้าเป็นยาฆ่าแมลงนะครับก็ใส่ตัวนี้เข้าไปมันสิแมลงสิตายดีขึ้น นะครับหรือว่าถ้าเป็นปุ๋ยก็สิเฮ็ดให้พืชกินปุ๋ยได้ดีขึ้นอย่างประมาณนี้นะครับตัวนี้เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นตัวสำคัญนะพี่น้องส่วนยี่ห้อนะครับแล้วแต่พี่น้องที่เลือกใส่นะครับส่วนบานาค่าใส่ตัวนี้นะครับ บ่ได้ค่าโฆษณานำเพิ่นดอกครับ นี่คือนะครับ ปุ๋ยและก็ยาที่บ่าวนาคาใส่นะครับ ส่วนอันนี้ <laughs> เป็นโฆษณาแฝงครับพี่น้อง <laughs> ส่วนอันนี้นะครับเป็นแร่ภูเขาไฟสำหรับสัตว์นะครับสำหรับพี่น้องท่านใดนะครับฝากไว้กันแน่กันแล้วกันเด้อ ท่านใดที่เลี้ยงสัตว์บ่ว่าเป็นช้างม้าวัวควายเป็ดไก่นะครับ อยากให้ สัตว์ของท่านนะครับมีสุขภาพดีแข็งแรงกินน้ำกินอาหารได้ดีอ้วนท้วนสมบูรณ์นี่เลยนะครับแร่ ภูเขาไฟสำหรับสัตว์ AG นะครับเป็นแร่จากธรรมชาติ 100% บ่มีผลข้างเคียงนะครับบ่าวนาคาใส่เป็นประจำนะครับกับงัวนะครับ ถ้าพี่น้องสนใจนะครับอยากได้นะครับก็สั่งมากับบ่าวนาคาได้นะครับสิสั่งใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับหรือว่าสิเข้าไปในเพจ Facebook ในเพจ A แร่ AG นี่แหละนะครับแร่จากธรรมชาติ 100% นะครับ บ่าวนาคาดูแลเพจนี้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้น ส่วนอัตราการใช้นะครับ ก็คือมื้อละ 1 ช้อนนะครับ สำหรับสัตว์ใหญ่นะครับ พวกงัวควายนะครับ 1 ช้อนโต๊ะนะครับ ให้กินเช้าแลงก็ได้นะครับ ส่วนราคานะครับ อันนี้กระสอบถุงหนึ่งนะครับ ตัวนี้ 9.8 กิโลกรัมนะครับ 9.8 กิโลนะครับ ราคาอยู่ที่ 412 บาทนะครับ รวมส่งนะครับ เก็บเงินปลายทาง แล้วก็มีไอ้ถุงน้อยอีก 3 กิโลนั่น 160 บาทนะครับ ส่งฟรีคือกันนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ นี่คือ ทั้งปุ๋ยทั้งยานะครับ ที่เอามาฝากพี่ฝากน้องนะครับ ให้ฮู้ว่าใช้ตัวใดนะครับ คลิปนี้ผู้ใดบ่ได้เบิ่งถือว่าพลาดนะครับผม เอาละครับ ช่วงนี้ก็ขอ บ่าวนาคาขอตัวไปใส่ปุ๋ยก่อนก็แล้วกันนะครับ ลำลาไปตรงนี้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้นะครับ เป็นประโยชน์แก่ท่าน และก็เป็นประโยชน์แก่พี่น้องนะครับ ทุกคนนะครับ ที่คิดว่ามีประโยชน์กับทุกคนก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเพจบ่าวนาคา เพจนาคาวาไรตี้อินดี้ไทยแลนด์ ทางเฟซบุ๊ก แล้วก็ทางยูทูบก็นาคา ชาแนลนะครับ ฝากไว้นำแน่กันแล้วกันนะครับ สำหรับมื้อนี้อำลาพาจากไปแล้ว มื้อหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ